การเป็นหมอที่ดีเนี่ย เวลาก่อนที่จะรักษาคนไข้เขาก็จะต้องถามอาการที่มันเกิด เวลาอาการที่มันกำเริบผมฉันอยากจะรู้มันปวดแบบไหนบ้าง
มันปวดแบบ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมมาก
ตุ้มต่อมต่อมแล้วมีแบบตับตับบ้างไหม
ใช่ ฮะ
ถ้าตับตับเนี่ยมันจะรุนแรง
ยังหญิงยังไม่เคยเลย
ยังไม่ถึงกับตับใช่ไหม
ยังไม่ถึงขั้นนั้นจ้ะ
โอ้ยถ้างั้นก็เกือบตุ้มต่อมแล้วมันจะเลยไปตับ
แสดงว่าท่านน่ะฮะ เคยรักษามาเยอะแล้วเหรอ
เคยรักษาพอมีวิชา เดี๋ยว ก็หม่อมฉันเนี่ยจะใช้พระคาถารักษาแต่ถ้าหากว่ามันใช้รักษาไม่ได้ไอ้พระคาถาเนี่ย มันก็ต้องใช้วิธีที่หมอก็ทำทั่วไปเลย
วิธีที่หมอก็ทำทั่วไป
ใช่
ยังไงเหรอจ๊ะ
ฉี่
ฮะ
ใช้การฉีด
อุ้ย
เคยโดนฉีดไหม ฉีดยา
ไม่เคย แล้ว
กลัวเข็มไหมถามว่ากลัวเข็มไหม
กลัว
กลัวเหรอ
ใช่เป็นคนกลัวเข็ม
โอ้
แล้วหญิงก็ไม่รู้ด้วย ว่าเข็มที่หมอมาเนี่ย เข็มเล็กหรือใหญ่เหรอจ๊ะ
ก็พอตัวนะ ชอบเบอร์ไหนมันมีหลายเบอร์เข็มว่ามันมีหลายเบอร์
อ๋อ
ถ้าเบอร์ใหญ่หน่อยมันก็เดินเข็มได้เร็วไงถ้าเบอร์เล็กมันก็ต้องนิ่มนวลหน่อยมันจะไม่ค่อยเจ็บ
แล้วมันเจ็บไหมจ๊ะ
เจ็บแป๊บเดียว
เจ็บแป๊บเดียว
ตอนเจ็บตอนที่มันจิ้มเข้าไปเนี่ยมันจะเจ็บแค่นี้
อ๋อแต่ว่าหญิงน่ะ
นะ มีที่ไหน ไม่ต้องห่วงกัน
แต่ว่าหญิงกังวลไง ว่าเข็มน่ะสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้
อุ้ยหญิงสมัยนี้นะเข็มเนี่ยเขามีตามร้านสะดวกซื้อเขาแพ็คกันไว้เป็นถุงๆเนี่ยพอเขาฉีดใช้ฉีดเสร็จเขาทิ้งเลยเขาไม่กลัวติดเชื้อจ้ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วมันต้องมี ล้างแอลกอฮอล์อะไรไหมจ๊ะ
เข็มแสบนะ จะแสบเราจิ้มเข้าไปนะ
หรือไม่ก็ลวกน้ำร้อนก็ได้
ลวกน้ำร้อนเลยเหรอ
เหมือนโบราณเขาว่าให้แบบว่ากินร้อนช้อนกลางอะไรแบบเนี้ยก็หญิงคิด้ว่าคงต้องลวกน้ำร้อนหรือเปล่า
โอ เดี๋ยวคุยกับเข็มไป
เอ๊ะ อะไรนะ
น้ำร้อนไหวไหม ฮะ ร้อนมากไม่ได้เหรอ เอาแบบอุ่นๆใช่ไหม ได้
แม่ข้างล่างเขาบอกว่าตะเกียบ
ใครพูดเนี่ย ไม่ต้องกลัวเอาอุ่นๆไม่ต้องกลัวติดเชื้อนะเข็มก็สะอาด
จ้า ถ้างั้นพ่อหมอก็รีบรักษาเลยจ้าเพราะว่าหญิงอยากหายเต็มทีแล้วจ้า
ได้จ้ะตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะ สาธุ ท่านบุญท่านหลวงตา หากแม้ว่าข้าพเจ้าขวัญชัย มีบุญและวาสนา ที่จะได้น้องหญิงเพชรรามาเป็นคู่ครอบครอง ขอให้การรักษาครั้งนี้ สำเร็จผลด้วยเธอสาธุ เริ่มดีไหม เริ่มดีไหม
ไม่อยากจะเชื่อเลย
เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ หายไปปลิดทิ้งเลย
ยัง เดี๋ยวมันจะหายตอนที่เป่าสุดท้ายเดี๋ยวรอเป่าสุดท้ายก่อนร้องเพลงนี้จบก่อน
หรอ ไว้ใจได้ไม่หายอ่ะ ดูท่าทางเจ้าชู้เนี่ย
ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า สวยสวยจริงนะเจ้าไม่ห่วงได้ไง ตา ก็แดงแก้มก็ใส จะมองตรงไหน สวยไป ทุกสิ่ง
ขอ ให้พี่หอม น้องได้หรือไม่ จะได้หอมเลย โอ้ยคนอะไร ช่างหวานเสียจริง พูด หรือ จะฟ้อง ไม่ท้อ ไม่คิด แม้เพียง นาที
ห้ามนะ อย่าเอาปากไปจ้อง ใคร พี่ทนไม่ไหว จำไว้นะคนดี
ห้ามนะอย่าเอามือไปใกล้ใคร น้องคงขาดใจ จะตายอยู่ตรงนี้
หากแม้เจ้ายังรักพี่ อยากนะคนดี อย่าไป รักใคร รักจริงพี่จึงห่วง จริงๆ
ขอให้พี่เกิดให้ท่านใจ ต่อจากนี้ ตลอดไป ต้องผูกขาใจ รักเนสคนเดียว
โอ้ ต้องรักษาด้วยการจุมพิษ
หายแล้ว
ไหนไหม
หายแล้ว